นมัสการครับหลวงพ่อศรัทธาเกินห้ามใจตั้งแต่เจิมหน้าไปเนี่ยโคตรรวยเลยหลวงพ่อ งานบั้งไฟยโสนี่ของผมเหมาเจ้าเดียวเลยรับรองบั้งไฟของผมเนี่ยถ้าจุดนะขึ้นไปเนี่ยแงดู3 วันยังไม่ลงมาเลยไม่รู้จะไปรบกวนเทวดาหรือเปล่านี่หลวงพ่อเอาเมียมาด้วยลูกด้วยเมียผมนี่เจิมได้แต่ทั้งตัวเลยหลวงพ่อ เชื่อผมแล้วครับเดี๋ยวจุดบั้งไฟโชว์หลวงพ่อ หลวงพ่อครับงั้นดูรวมเข้าไปหลวงพ่ออ้าวหลวงพี่เชื่อครับงานบั้งไฟของผมนี่สุดยอดเลยวันนี้เอาบั้งไฟมาจุดเลยนี่รับรองพอฟึบขึ้นไปเนี่ย3 วันแหงหน้าดูยังไม่ลงเลยเอามาฉลองให้กับหลวงพ่องานนี้ไม่ธรรมดาเอามาแบบงานใหญ่ๆเลยแล้วกะจะเอาลูกกับเมียเนี่ยมาให้หลวงพ่อเจิมด้วย <laughs> ดีใจให้หลวงพ่อไว้ไปอ่ะนับต่อจากนี้120 นาทีเป็นต้นไป ท่านจะพบกับความยิ่งใหญ่และตระการตาของบั้งไฟ บ้านและวัดของท่านจะต้องอยู่กันแบบรุ่งเรืองตลอดไป 3 วันจะลงหรือเปล่าเนี่ย กระจาย เดินหน้าเต็มตัวมันพยายาม
หลวงพี่ หลวงตา
หลวงตา ใช่ไหมเนี่ย
เกิดเป็นประชาชนคนไทยมีอะไรอะไรก็
เฮ้ย หลวงตาไอได้แล้ว
ขึ้นมาก็ถามเจ้า รู้พิเทรู้พิเท ขอให้ชีวิตมีแต่ความฮาขอให้พี่ป้านะอามีแต่ความร่ำรวยเพียง